สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำบุญกันนะคะ ที่วัดพระนอนขอนตาลนะคะอำเภอแม่ริมนะคะ วัดนี้ก็จะเป็นวัดอารามหลวงนะคะ เป็นวัดที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็เงียบสงบมากเลยนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นพระประธานนะองค์ใหญ่มากเลยนะคะ อ่าทุกคนพอจะเห็นไหม แดดก็จะร้อนนิดนึงเนาะ
วัดนี้นะคะ ก็ส่วนมากเขาก็จะมาทำบุญโลงศพกันนะคะ อ่า ผู้ที่เสียชีวิตหรือไม่มีญาตินะคะ เขาก็จะมาเอามาเผาที่นี่นะคะ แล้วก็วัดนี้ก็เขารับบริจาค อ่า ทำบุญโลงศพนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเอ่ย
อันนี้หนึ่งร้อย อันนี้ห้าสิบ และอันน้อยนี่ สองบาท อืม อันนี้ก็คือขายนี่ตึงวันมั้งเหรอคะอืม อ๋อช้างนี่ก็คือของที่วัดเลยค่ะหรือว่าไง
ใช่ค่ะมาจากปางช้างค่ะ
อ๋อปางช้างแล้วเพื่อนเอามาไว้ที่นี่เนาะ
พี่ๆท่านไหนนะคะ ถ้าได้มาเชียงใหม่นะคะ อย่าลืมแวะมาทำบุญวัดนี้นะคะ เพราะวัดนี้เขายังต้องการ อ่า คนมาทำบุญโลงศพอีกจำนวนมากนะคะ เพราะว่าส่วนมากคนที่เสียชีวิตจากโรงพยาบาลใช่ไหมคะ เพราะว่าไม่มีญาติหรือว่า เอ่อ ไม่มีตังซื้อโลงศพนะคะ ที่วัดนี้เขาก็จะเผาให้แล้วก็ อ่า ให้ใส่โลงศพเนาะ แล้วก็เอาไปเผาให้นะคะ ก็เป็นวัดที่ขึ้นชื่ออีกวัดหนึ่งนะคะ ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็ไปอยู่ที่อำเภอแม่ริมนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนท่านไหนนะคะ ได้มาเชียงใหม่อย่าลืมแวะมา ทำบุญกันนะคะ ที่วัดนี้นะคะ แล้วก็จะมีน้องช้างน่ารักน่ารักนะคะ ที่คอย อ่า ต้อนรับนะคะ
อันนี้เราก็ลอดใต้ช้างนะคะสามรอบนะคะ แล้วก็ ทำบุญก็แล้วแต่ศรัทธานะคะ น้องช้างน่ารักมาก แล้วก็ยืนเก๊กท่าน่ารักจริงๆนะคะ
หลังจากเราลอดใต้ช้างสามรอบนะคะ ตอนนี้เราก็เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจนะคะ เราก็จะมาอีกจุดหนึ่งนะคะ จุดนี้ก็คือจุดน้องโคนั่นเองนะคะ จุดนี้ก็จะทำบุญไถ่ชีวิตน้องโคกันนะคะ อ่า แล้วแต่ศรัทธานะคะ แล้วแต่กำลังที่เราสามารถ อ่า ไหวนะคะ หรือว่าเราจะถ่ายทั้งตัวก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่ซองก็ได้นะคะ ที่นี่แล้วแต่กำลังของเราอีกทีนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาทำบุญโลงศพนั่นเองนะคะ ที่นี่แล้วแต่กำลังเช่นกันนะคะ เราจะทำเป็นโลงศพเป็นโลงเลย หรือว่าจะใส่ซองก็ได้นะคะ
ตอนนี้หลังจากทำบุญเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปให้อาหารปลากันนะคะ ก็เดี๋ยวเดินไปข้างหน้าเนาะ แดดก็จะร้อนนิดนึง ตอนนี้นะคะ เราก็ไปทำบุญเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ให้อาหารปลาเสร็จแล้ว ให้อาหารช้างเสร็จแล้ว ให้อาหาร เขาเรียกว่า โคกระบือเนาะ เสร็จแล้ว ทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ คือวันนี้ก็อย่างที่บอกว่าวัดนี้อยู่ที่ตรงแม่ริมนะคะ ถ้ามาถึงก่อนจะถึงอำเภอแม่ริมใช่ไหมคะ มันจะมีแยกไฟ อ่า สาม สามแยกนะคะ สามแยกไฟแดงนะคะ ก็เลี้ยวซ้ายมานะคะ ก็จะเป็นป้ายใหญ่นะคะ ก็ถ้าใครอยากจะมาทำบุญนะคะ ที่นี่นะคะ ทำบุญโรงทานนะคะ เป็นวัดที่ใหญ่ที่สุดของ อ่า แม่ริมเลยนะคะ ก็ขึ้นชื่อนะคะ ถ้าใครอยากมาทำบุญโรงทาน ทำบุญประมาณว่าโลงศพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เชิญนะคะ คือตอนนี้ก็จบภารกิจทุกอย่างแล้วนะคะ คือทั้งให้อาหารช้างนะคะ แล้วก็ให้อาหาร โคกระบือเนาะ แล้วก็ให้อาหารปลา แล้วก็ทำบุญโลงศพนะคะ เป็นอันที่แบบเรียบร้อย ตอนนี้ก็คืออิ่มบุญมากเลยค่ะ ก็ยังไงก็อย่าลืมนะคะ มากดติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ